หลอดไฟเริ่มต้นที่ เก้า บาท ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ลดสูงสุดมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พิกัดพุทธมณฑลสายสองใกล้ร้านนามิ มีป้ายแดงๆอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ งานมีวันที่ เจ็ดถึงสิบสี่ ธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ แปด วันเท่านั้น ONHOME จัดโปรลดเคลียร์แลนซ์ ลดยกโกดัง หนึ่งปีมีครั้งเดียว ย้ำนะคะว่าจัดแค่ปีละครั้ง มาก่อนได้เลือกก่อน ช้าหมดอดไม่รู้นะคะ เริ่มตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่ม มาเลือกมาช็อปกันนะคะ หลอดบัฟขั้วเกลียว ห้า วัตต์ เริ่มต้นที่ เก้า บาท หลอด แอล อี ดี ทูบที่ แปด เริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาท โคมไฟฝั่งฝ้าแบบบาง เริ่มต้นที่ สิบเก้า บาทนะ มาเหมากันเยอะๆนะคะ ผู้รับเหมาเลิฟแน่ราคานี้ หรือจะเป็นหลอดตกแต่งไฟร้านกาแฟ เริ่มต้นแค่หลอดละ ยี่สิบ บาท ใครที่พกแบงค์ร้อยมามีทอนแน่นอนค่ะ ของหมดแล้วหมดเลย ใครไม่ได้พกเงินสด สามารถสแกนก็ได้นะคะ รีบมาเหมากันเยอะๆนะคะ